ใน อี พี นี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ตัว อี เอส พี แปดสองหก เป็นเซิร์ฟเวอร์ โดยการที่เราจะย้ายตัวไฟล์ทั้งหมดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์มาอยู่บน อี เอส พี แปดสองหก และทำการเขียนโปรแกรมติดต่อกับเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บนตัวนี้ เราสามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือต่อกับเจ้าเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น อี เอส พี แปดสองหก โดยที่ไม่ต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตเซิร์ฟเวอร์ ตามไปดูกัน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเพื่อนๆชาว Arduino Thailand สวัสดีนัก ดี ไอ วาย ทุกท่าน ตามที่ได้กล่าวนำไปว่าเราจะมาทำ อี เอส พี แปดสองหกหก เป็นเซิร์ฟเวอร์ โดยที่เราจะทำการแยกไฟล์ระหว่างเจ้าตัวไฟล์ทั้งหมดที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เดิม ไม่ว่าจะเป็น html ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก หรือไฟล์ใดๆก็แล้วแต่ เราจะไม่มาบรรจุอยู่ในตัว Sketch Code ของเรา แต่เราจะแยกไฟล์เป็นอิสระ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะเขียนตัวไฟล์ html ไฟล์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกราฟิกที่จะต้องใช้ เราสามารถจะทำการแยกและอัปโหลดไปไว้บน spiffs หรือ เอส พี ไอ Flat File System ดังที่เคยได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมีตัว information ขึ้นมาให้เพื่อนติดตามได้ใน อี พี ที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันว่าไฟล์ที่เราเขียนขึ้นมาบน อี เอส พี แปดสองหก เราจะรันอย่างไร แล้ววิธีการที่มันจะต่อกับเจ้าตัว html ไฟล์ที่อยู่ใน spiffs มันทำงานอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน มันเป็นตัวอย่างอยู่ใน example อยู่แล้วนะครับผม อันนี้ไม่ได้พิเศษอะไรนะ ถ้าเพื่อนติด Arduino ไอ ดี อี ก็จะมี sample file เนี่ยฮะ พวก example file เนี่ย เรื่องของ อี เอส พี แปดสองหก Web Server นะฮะ เนี่ยรู้สึกผมจะเอามาจากตัวนี้ Advanced Web Server นะครับผม โอเค คราวนี้ตัวไฟล์มีอยู่แล้ว เราจะทำการอัปโหลดขึ้นไป คือเจ้าส่วนของตัว Arduino ทำงานแล้ว แต่เพียงแต่ว่านี่นะครับ มันให้ไปติดต่อที่ address นี้นะครับอ่ะเรามาดูกัน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับผม enter จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นเพราะว่าถ้าน้องๆยังไม่เคยรู้ว่าตัวอย่างโปรแกรมบางตัวอย่างเนี่ย มันสามารถจะแยกไฟล์ html ไว้ต่างหากไว้ใน spiffs และในขณะนี้เราอัพตัว sketch file หรือตัว object code ของเราขึ้นไปอย่างเดียว ตัวบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก ทำงาน แต่ว่ามันไม่สามารถจะติดต่อกับไฟล์ที่เป็น html ไฟล์ได้ คราวนี้มันอยู่ตรงไหน มาดูที่เมนู sketch นะครับผม มาดูที่ show sketch folder อ่า โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า data สำคัญนะ ในนี้มันบรรจุไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานของตัวอย่างโปรแกรมนั้น เราจะต้องอัปโหลดเนี้ยขึ้นไปไว้ในตัว spiffs แต่คราวนี้วิธีการอัปโหลดเราจะต้องใช้เครื่องมือ เราเรียกว่า tool ที่อยู่บน Arduino ไอ ดี อี คราวนี้ tool ตัวนั้นปกติมันจะไม่มีอยู่ เราจะต้องไปทำการ add plugin เข้ามา อันนี้ไปที่ไหน นี่เลย github dot com slash esp แปดสองหก slash arduino ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปของเรานะ เพื่อนๆก็ถ้ายังไม่มีตัว plugin คุณตัวนี้ก็มาดาวน์โหลดที่นี่นะครับ คลิกดาวน์โหลด อ่ะมันจะทำการดาวน์โหลดนี่นะครับ จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ เมื่อได้ไฟล์มาแล้วเข้าไปดูนิดนึงไฟล์จะอยู่ตรงนี้ เปิดไฟล์ขึ้นมา มันจะเป็น zip ไฟล์นะครับผม เปิด zip ไฟล์มาเราจะเห็นว่าเป็น esp แปดสองหก ดับเบิลคลิกไปจะเห็นว่ามี tool อยู่ ตัวที่เราต้องการก็คือตัวนี้ครับ esp แปดสองหก fs jar นะฮะ ตัวนี้เราจะต้องเอาไปไว้ไหน เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูว่าถ้าเราติดตั้งธรรมดาแล้วเนี่ยบน Arduino ไอ ดี อี มันจะไปเก็บไว้ที่ไหน ของผมเก็บไว้ที่ Document แล้ว Arduino คราวนี้ใน Arduino เนี่ยตามไปดูที่ Tool T O O L S มี S ด้วยนะ Tool ตัวตัวนี้นะดับเบิลคลิกขึ้นไปใน Tool เนี่ยจะมี esp แปดสองหก esp สามสอง fs ถ้าไม่มีสร้างโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะชื่อว่า tool ตัวนี้มี s เนี่ยนะครับสร้างขึ้นมา แล้วก็สร้าง sub folder หรือเมื่อกี้เนี่ยเราหยิบทั้งตัวเลยก็ได้ แต่คราวนี้ผมมีอยู่แล้วจะทำให้เห็นว่า มันก็จะมีในโฟลเดอร์นี้ก็จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า tool ที่ไม่มี s อีกตัวหนึ่งถ้าไม่มีต้องสร้างตามนี้ ดู address bar ตรงได้ เสร็จแล้วก็เอาตัวไฟล์นี้นะฮะ ลากมาเลย ลากมาวางไว้ตรงนี้ Arduino ไอ ดี อี เรานะครับ ก็จะเริ่มมี tool ตรงนี้นะ เพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นิดนึง นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมี esp แปดสองหก Sketch Data Upload คราวนี้เวลาจะอัปโหลดปุ๊บเนี่ย ข้อสำคัญนะครับผม เขาบอกว่าต้องปิดตัวนี้ อันนี้เลยนะ ถ้าใครใช้ทำแล้วอัปโหลดไม่ได้นะ มาดูตรงนี้เลยอย่าลืม มันไม่ปิดตัว COM port ที่เป็น Serial Monitor ให้ ก็มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราปิดตัว Serial Monitor ไปแล้วก็มาที่ Tool แล้วก็ทำการอัปโหลด มันจะมาเอาไฟล์โฟลเดอร์นี้ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สอง ไฟล์อัปโหลดขึ้นไปให้ อ่ะมันก็เริ่มเนี่ยฮะ มันก็เริ่มทำการอัปโหลดไป เหตุผลส่วนใหญ่ที่น้องๆเอ่อเอาตัวอย่างโปรแกรมที่อยู่ใน Arduino ไอ ดี อี มาลองเล่นแล้วถ้ามันเงียบๆ แล้วเราไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่ามันจะต้องใช้ส่วนของตัว html ไฟล์ด้วยเนี่ย คือ ซอฟต์แวร์บางตัวมันจะทำ html ไฟล์ผนึกอยู่ในตัว Sketch Code ด้วยเลยนะอันนั้นก็คือข้อดีคือมันก็อัปโหลดทีเดียวมันก็ไปได้หมด แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์ที่เยอะๆ html มีหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะยุ่งยาก มันจะยุ่งยากมาก ในวิธีการทำแบบนี้มันก็คือแยกส่วนโดยการที่เราเขียนตัว html ที่ใช้บนเบราว์เซอร์น่ะแยกไว้เป็นไฟล์ไฟล์ไว้ได้ แล้วก็เราสามารถจะเอาทั้งหมดเนี่ยยกทั้งโฟลเดอร์ขึ้นไปนะอัปโหลดขึ้นไปไว้ใน spiffs ได้เลย อันนี้คือข้อดีครับผม ถึงแม้ว่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าตอนนี้เขามีอ่า LiteFS แล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมาพูดถึงตัวที่เป็นอ่า LiteFS หมายว่าจะไม่ใช้ตัว spiffs นะ แต่จริง spiffs overhead มันต่ำมันใช้แค่หลักเป็นร้อยไบต์สองร้อยกว่าไบต์นะ แต่ตาราง table ของไอ้เจ้าตัว LiteFS นะใช้ สี่ เค เลยนะ overhead มันจะสูงกว่า นี้อัปโหลดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ทำการเปิดตัว Serial Monitor ขึ้นมา โอเค เขาทำงานแล้วเขาก็แจ้งว่าตัว esp แปดสองหก ได้ IP address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ มาดูกัน เราเปิดเข้าไป หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด กด Enter ลงไป โอเค โปรแกรมเรารันได้แล้ว ก็จะเห็นว่าตัวนี้คืออ่าเราสามารถจะ toggle แอล อี ดี ตรงนี้ได้ปุ๊บ แอล อี ดี on นะ เห็นกันหรือเปล่าเนี่ย แอล อี ดี off on off เรามาดู source code ของมัน ตรงนี้เราจะได้ source code html ที่เป็นตัว index file นะครับผม คราวนี้มาดูว่าในคลิปนี้จะแนะนำน้องและเพื่อนๆ ก็คือว่าในส่วนของโปรแกรมที่มันทำงานสัมพันธ์กันระหว่างตัว Arduino กับเจ้าตัว html ว่ามันจะส่งผ่านคำสั่งกันได้อย่างไรนะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัว Internet Server ตรงนั้นเราเขียน พี เอช พี เพื่อจะไปรองรับซิกส่วนที่มันเป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ แต่ถ้าเราใช้ตัว esp แปดสองหก เป็นเซิร์ฟเวอร์ เราไม่สามารถจะใช้ พี เอช พี ตัวภาษา พี เอช พี ได้ เราจะต้องเขียนภาษา C ที่อยู่บนตัว Arduino แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ที่จะเรียกใช้ฟังก์ชันในการที่จะปิดเปิดฮาร์ดแวร์หรือควบคุมฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่อยู่บนตัว esp แปดสองหก นะครับผมมาดูกันเลย เเราไล่โปรแกรมจากตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของ html เราคงไม่มาไล่โปรแกรมในส่วนของตัว html นะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องรู้ในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาดูหัวใจสำคัญสำคัญ โอเค คราวนี้มาดูส่วนนี้นะ status ตรงนี้บรรทัดนี้กับตัว button ตรงนี้สองบรรทัดนี้จะอยู่ในส่วนของตรงนี้เลย นี่เลยครับ แอล อี ดี status แล้วก็ตัว button ตรงนี้จะใช้กดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ คราวนี้มาดูนิดนึงว่าตัว button คือตัวที่กดเนี่ย มันก็จะมีคำสั่ง on click นะ on click จะให้ไปทำฟังก์ชันไหน มันก็จะมาทำนี่ my function อยู่นี่ครับ ที่จะส่ง command ออกไป ดูตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะ เราจะส่งคำว่า แอล อี ดี state ไป อันเนี้ยคือการส่งบนตัวโปรแกรม เอช ที เอ็ม แอล ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือหรือว่าอยู่บนโน้ตบุ๊กของเรา ส่งไปหาเจ้าตัว อี เอส พี แปดสองหก ซึ่งทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่ คราวนี้เรากลับไปดูว่าตัว Arduino มันทำงานยังไง อยากจะให้มาดูตรงนี้ โปรแกรมที่ผมมีส่วนนี้คือส่วนที่จะมาสัมพันธ์กับข้อมูลที่ถูกส่งจากเบราว์เซอร์นะครับผม มาดูว่า server on นะ method เป็น on เนี่ย ถ้าข้อมูลที่เข้ามาเป็น slash นะครับผม เราจะไปทำฟังก์ชัน serve index file อ่ามาดู serve index file อยู่ไหน นี่ครับ serve index file ก็คืออทำการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่าไฟล์นะเป็น object ตัวหนึ่ง แล้วใช้คำสั่งนี้ครับผม spiff open open อะไร open index html นะครับ option หรือ mode เป็น R ก็คือเปิดไฟล์เพื่อทำการอ่าน แล้วทำอะไรต่อ server stream file ก็คือเปิดไฟล์เราทำการ stream ไฟล์ตัวนั้นกลับไปให้ผู้ที่เรียกเข้ามา ก็คือเจ้าตัวเบราว์เซอร์ที่เรียกเข้ามานะครับ เรียกเข้ามาเป็นตัว slash อย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อ่ะ นี่เราต้องกด slash ตัวนี้ enter นะเราก็เขาก็จะทำการเอาไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ส่งออกมา ตัวนี้ก็จะปรากฏผลแบบนี้เราก็สามารถจะเอาตัว เอช ที เอ็ม แอล มาใช้งานในในขณะเดียวกัน เจ้าตัว เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันก็สามารถจะส่งตัวนี้ ถ้าเรากดเห็นไหมฮะมันจะ toggle อ่ามันจะ toggle ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะส่งอะไรไป ถ้าทุกครั้งที่เรากดเนี่ยเราก็มาไล่ตัว source code ของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับผม บอกว่าถ้าเรากด button เนี่ย on click มันจะไปที่ my function my function ฟังก์ชันที่เราเขียนขึ้นมารองรับการกดปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะส่งไอ้ตัวนี้ออกไปก็คือ แอล อี ดี state อันนี้ slash แอล อี ดี state ถูกส่งไปแล้วเนี่ย เจ้าตัว method นี้มันจะมามาตรวจสอบ มันเป็น แอล อี ดี state นี่นะเมื่อกี้เราคลิกกด button นะ กดปุ่ม มันจะส่งคำว่า แอล อี ดี state มา มันจะไปเรียกฟังก์ชันบน Arduino อี เอส พี แปดสองหก ก็คือว่า get แอล อี ดี state อยู่นี่นะ นี่นะครับผม ตัวแรกเลยกับคำสั่งแรกมันไปเรียกฟังก์ชัน toggle แอล อี ดี toggle แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ Toggle แอล อี ดี ทำอะไร ก็แค่เปิดปิด แอล อี ดี ก็คือ toggle อ่าน pin มันกลับมาว่า pin มันเคยเป็น on อยู่ก็ให้มัน off ทำตรงกันข้ามเท่านั้นเองอ่าพอมัน toggle ได้เสร็จปุ๊บตรงนี้อ่ามาดูบรรทัดนี้นิดหนึ่งก็คือ แอล อี ดี state ตรงนี้เป็น string ครับผมได้มายังไงก็ได้มาจากตัว digital read pin คือนี้ assign string ให้กับตัว แอล อี ดี state เท่านั้นเอง แล้วก็ทำการส่งค่า variable นี้กลับไปยังเจ้าตัวมือถือที่เรียกเข้ามา เพราะฉะนั้นคือไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะไปแสดงผลนะครับ ค่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมาแสดงผลตรงนี้อ่าโอเค เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันจริงไหมเอ่อเมื่อกี้มันส่งคำว่า on หรือมา off มานี่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะ ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเล็กอ่ามาดูกันว่ามันจริงไหมเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวเล็ก เปลี่ยนตัวนี้เป็นเล็กหมดเลยอ้าวแล้วเราก็ทำการอัปโหลดไป การอัปโหลดครั้งนี้มันจะไม่กระเทือนกับเจ้าตัว Data ที่เราส่งเป็น เอช ที เอ็ม แอล ทั้งหมดขึ้นไป แต่ว่ามันจะมีoption ให้เลือกอยู่บน Arduino ไอ ดี อี นะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอ้าวอธิบายส่วนนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม มาดูตรงนี้นิดนึงนะ erase flash เนี่ย ในหัวข้อนี้ถ้าเป็น อี เอส พี แปดสองหก กับ อี เอส พี สามสอง เนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะลบอะไรนะครับ มันจะ default คือลบเฉพาะ sketch ส่วนที่มันเก็บ sketch นะครับ อ่า ถ้ามันติ๊กตัวนี้คือ sketch บวก Wi-Fi setting ด้วย ถ้ามาติ๊กตรงนี้ on flash ก็คือว่าถ้าเราทำการอัปโหลดมันจะลบทุกอย่างที่อยู่บนแฟลชทิ้ง แต่คราวนี้มัน default อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ลบอะไรเลยลบเฉพาะสเก็ตอย่างเดียวก็ไม่มีผลกระทบต่อ เอช ที เอ็ม แอล ที่เราอัปโหลดขึ้นไปเมื่อกี้นี้ กลับมา refresh สักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ผลมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่ on ก็จะเป็นตัวเล็ก off ก็จะเป็นตัวเล็ก คราวนี้พิเศษนิดหนึ่ง เราสามารถจะเชื่อมโยงกันได้อย่างไร ถ้าเราไม่เรียกแบบนี้นะเราเรียกตัว index file เราเรียกไฟล์อื่นได้ไหม สมมติว่าเรามีไฟล์จะทดลองเล่นอยู่เยอะ เราอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของเราตัวนี้ ถ้าเรามีโปรแกรมหลาย ๆ ตัวที่จะทำการทดลอง เราสามารถจะเรียกมันจากตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ อันนี้ผมทำไว้ สอง ตัวเท่านั้นก็คือว่าจะชื่อ toggle แอล อี ดี หน้าตามันจะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการเรียกจะแตกต่างกันไป ครั้งแรกเราเรียกแบบนี้ถูกต้องไหม เราใส่ slash เข้าไป มันจะเป็นการเรียกตัว index file แต่ถ้าเราใส่ชื่อไฟล์ลงไปตามหลัง slash เช่นว่า toggle แอล อี ดี html ผมจะเรียกไฟล์นี้ กด enter ลงไป จะเห็นว่าตอนนี้มันมารันไฟล์นี้นะทำงานได้เหมือนกันอ่าเห็นไหมครับทำงานได้เหมือนกัน ก็คือว่าเราเปลี่ยนตัว html ไฟล์อาจจะไปการทำการอ่านเจ้าตัวอะไรระดับความชื้น แล้วก็มีการเปิดปิดวาล์วซึ่งเราก็แค่เปลี่ยนตัว html นะแล้วก็เขียนโปรแกรมที่บน Arduino รองรับอยู่ เราสามารถจะทำให้ตัว อี เอส พี แปดสองหก เป็นเซิร์ฟเวอร์เล็กๆ จำลองการทำงานของเซิร์ฟเวอร์จริงได้แล้ว คลิปต่อไปเราจะทำให้ตัวบอร์ด อี เอส พี แปดสองหก เป็นตัว Client ส่งข้อมูลไปให้ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์แชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อว่าเพื่อนจะได้รับชมคลิปของเราเป็นคนแรกเมื่อเราได้ทำการอัปโหลดตัวคลิปใหม่ๆไปหนึ่งเรื่องราวที่คุณรู้จะมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้ ถ้าท่านรู้เรื่องใดจงนำมาแบ่งปัน เพื่อสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ